ตรงนี้ว่า เจ้าหน้าที่ก็สะสมนะครับแล้วก็เราก็จะต้องไป ส่วนตรงนี้ นะเป็นพื้นที่ที่ขอที่จะต้องที่จะตั้งใจในการที่ลูกศิษย์ลูกหาศิษยานุศิษย์นำไก่มาถวายองค์พ่อนะให้ทราบตอนนี้แต่การเรื่องการเขียนชื่อเขียนนามสกุล
อุณหภูมิปกติ
ลงบนตัวขายไม่ต้องเขียนนะบอกตรงๆว่าไม่ต้องเขียนก็อย่างที่ประชาสัมพันธ์บอกไปแล้วว่า ให้บอกชื่อบอกนามสกุลของเราให้ชัดเจนระหว่างที่ขอพรองค์พ่อเท่านี้ก็เป็นอันว่าองค์พ่อสดับรับรู้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อันนี้วิดีโอ
เรามาถึงแล้วนะทุกเทียนแผ่นทองคนนี้นะแล้วแต่จะทำบุญ
เขาจะ
นะใส่ลงมาในตู้ทั้งตามตู้จะเป็นตู้เซฟ
อ๋อนะครับ
นะ สำหรับ
ตรงนี้ก็คือวัดสันพันท้ายท่าน
ใครที่จะบริจาค ในการทำบุญสร้างกุศลนะ
เอาท่านหน่อยดิ
เทียนแผ่นทอง นะก็ยังมีอีกสี่ตู้วันนี้
ท่านหน่อยดิโกโก้วะ ท่าน อันนี้ก็เป็นสถานที่แบบร่มรื่นนะครับ
ตู้รับบริจาคเพื่อเป็นทุนการศึกษา
คนเยอะมากเลยครับรถเต็มเลยดู
ในโรงเรียนในตำบลพันท้ายนรสิงห์ ตู้ที่สองเป็นตู้รับบริจาคที่จะ หล่อหลอม นำพระกุศลนี้ไปหล่อหลอมรูปของพ่อพันท้ายนรสิงห์ เพื่อจะได้นำไปประดิษฐาน
นี่สามล้อ
หรือวัดประจำไว้ที่จังหวัดอ่างทองซึ่งเป็นสถานบ้านเกิดของพันท้ายนรสิงห์
นี่แหละครับคือวัดศาลพันท้ายนรสิงห์มีช้างด้วย
เริ่มปี ส่วนตู้ที่สี่ตอนนี้ครับเราก็ได้รับทราบข้อมูลจากแผนกหนังสือ
คนอย่างเยอะครับ
นะก็ขอเชิญร่วมสมทบทุนบริจาคบ้านความสุขเพื่อผู้ยากไร้ โดยการ ความตั้งอกตั้งใจของ นายกองค์การ บริหารส่วนตำบลพันท้ายนรสิงห์ ท่านนายกวัฒนาแตงมณี มีวัตถุประสงค์ที่จะร่วมด้วยช่วยกันนะให้ท่านได้มีส่วนร่วมในการที่จะบริจาค บ้านปันสุขเพื่อผู้ยากไร้ตอนนี้ก็ทำไปจากตัวแล้วแล้วก็มีผู้ที่เข้ามาอยู่พักผ่อนอาศัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ก็ยังไม่พอนะยังไม่พอเพียงเท่านั้นตรงนี้นะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพันท้ายนรสิงห์ นะ ท่านนายก วัฒนาแตงมณีก็มีนะ ความตั้งใจที่จะต่อจาก
นะครับ นี่ก็คือเรือนะครับเรือที่พ่อพันท้ายนรสิงห์หรือเปล่าก็ไม่รู้เรือจำลองหรือเรือจริงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี้ จากการเรียนนะก็ร้อยก็ทำดีๆก็ทำแต่ต่างๆ
ขอต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านเข้าสู่สถานที่ท่องเที่ยวศาลพันท้ายนรสิงห์ ตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองจังหวัด
ก็อยากกินน้ำมะพร้าวปั่น
เอาอะไรดีคะ กะเพรา ไข่ดาวหนึ่งจาน ขาหมูเนาะ จ้ะนั่งเลยค่ะ
แล้วก็มีน้ำขายไหมครับ
อะ
มะพร้าวปั่น
มีค่ะ
ครับเอาแก้วหนึ่ง
จ้ะนั่งเลยค่ะ
ครับผม
เอาปั่นสองแก้ว
สองแก้วเหรอ แก้วหนึ่งครับ อ๋อ <laughs> หายใจหมด <laughs> ครับตรงนี้ก็เป็นที่กินข้าวครับ นี่ก็จะเป็นร้านค้า นี่ก็เป็นบ๊วย แล้วก็น้ำผึ้ง น่ากินทั้งนั้นเลย วันนี้ทำไมไม่ค่อยมีคนมากินข้าวเลยวะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วจะพาไปรีวิวร้าน ว่ามีขายอะไรบ้าง เนี่ยคือนางเอกผม อันนี้ก็กะเพราไก่
หมู
หมูหรือไก่
หมู
ไม่ชัดหรอ
รองเท้ากันนะจ๊ะ เอาตรงนี้ก็ได้ที่แดดร่มๆตรงนี้ ส่วนใครที่จะเดินตามที่เดินตามใจ ได้เลยนะครับ พระมหาพระเมตตาของผู้งามการแม่สีรวมอยู่และภาษาปัญญา ขอผู้ทำน้อง
มีบอลด่างด้วย
กล้วย
กล้วยด่างใช่ไหม
ใส่ชุดสวยจังเลย
อืม
ด้วยดิ มี56ด้วยให้หวยด้วยน่ะ สวัสดีค่ะลูกน่ารักอ่ะ
อาบน้ำไหม หืม ก็เป็นอีหน้ามันแล่นนะพี่ ดูครับ รถโคตรเยอะ ระวังรถนะ
รอบนี้มีเจ้าภาพถวายสังฆทานชุดใหญ่ชุดละ 2,000 บาทโดยปกติแล้วก็ประมาณไม่ถึง
อืม
เพราะฉะนั้นรอบนี้โยมพนมมือก่อนก่อนที่จะกรวดน้ำ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเกวริน หนูขอเชิญชวนทำบุญถวายสังฆทาน และใส่บาตรลอยฟ้าค่ะ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาก็ได้นะคะ ทำบุญลงศพก็ดีค่ะ ขอเชิญทางนี้เลยค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ ขอเชิญนะคะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว ในชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็
พระใหญ่
ขอเจ้ากรรมนายเวร
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเกวริน หนูขอเชิญ
รถ ถอยออก
ไหว้พระปิดทอง
ขอจงอโหสิกรรม
ไป
ให้แก่ข้าพเจ้า นับตั้งแต่
วัดพันท้ายนี่
และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้
มาถึงวัดแล้ว กินข้าวเสร็จแล้วมา
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
แม่มารับหนู
ทั้งหลาย
โอ้โห เป็นแต่
และพญายมราช ขอเทพเจ้าทั้งหลาย และพญายมราช จงโมทนาในส่วนกุศลนี้ ขอจงเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศลของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ด้วยเถิด และขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่ท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี
อ๋อครับ โทษครับ นั่งลงลูก
พระพุทธปฏิมากร ผ้าไตรจีวร ดอกไม้ธูปเทียน พร้อมด้วยจตุปัจจัย
อย่าให้มันหล่นนะ ถือไว้
และสิ่งของทั้งหลายที่เป็นบริวารเหล่านี้ อันมีข้าวสารและน้ำดื่มเป็นต้น ขอพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายโปรดรับ เพื่อประโยชน์และความสุข ความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ สาธุ เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตา
ทำดีๆ ทำดีๆ
อุปะกัปปะติ
ทำดีๆ พับดีๆ เอาใส่ตัว
ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพ
พับครึ่งสิ
ปูเรนตุ สัง
พับครึ่ง
จันโท
ขิงเอ้ย
ปัณณะระโส
พับครึ่งลูก มาลุงพับให้มา
โชติระโส
มาลุงพับให้ วันนี้จะใส่ได้ไหมเนี่ย เนี่ย น้องขิงพับแบบนี้ลูก
สุมาเตภวัตวันตรายโย
เนี่ยพับแบบนี้ เนี่ย จับแบบนี้
สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจวุธาปจายโน
แล้วก็แย่ลงไป
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
ได้เปล่า ยัดเบาๆ
เดี๋ยวจะประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้นะด้วยคาถามหาลาภคาถาเรียกทรัพย์เรียกเงินขับไล่โรคไวรัสโควิดก็เป็นคาถาพระองค์หลวงปู่ปานวัดบางนม
เวลาคนละชุดละชุดนะโยมนะเชิญเลยเข้ามาเลยจ้ะ เข้ามาเลยเข้ามาเลยคนละชุดคนละชุดนะ เอาไปหนึ่งชุด คนละอย่างคนละชุดคนละชุดนะ พอดีทำบุญให้ อดีตเจ้าวาดวัดท่าตูมแกนะพี่อนันต์ เป็นพระราชภาวนากุศล เสร็จแล้วก็แจกทานเลย นะ
ถือดีๆดอกไม้ยกสูงๆดิ ไปเดินไปกับป้า มานี่มา จริงเอ้ย นะลุงถือดอกไม้ให้ไหมคิงถือซองอะ เอาดอกไม้ให้ลุง นี่นะครับก็เป็นดอกไม้จะถวายพระ แต่น้ำขิงผมถือลากกับพื้นเลย อันนี้ก็เป็นชุดสังฆทาน เดี๋ยวลุงไปเอาน้ำไปนั่งกับป้าไป
ทางนู้นมีน้ำ
ครับ
ไม่มี
ครับผม ไปนั่งดีๆ ถือสูงๆนะยกสูงๆนะ นั่งกับป้าปะ ไม่มีแล้วไปแลกไหม ไปแลกไหม
มี
ขออาราธนาบารมี
พระเจ้าทุกๆพระองค์
พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระปัจเจกพระพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
พระธรรม
พระธรรม
พระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
โปรดโปรดกัน
โปรดสวยงาม
มีหลวงปู่ปานวัดบางนมโค
มีหลวงปู่ปานวัดบางนมโค
หลวงพ่อพระราชธรรมยาน
หลวงพ่อพระราชมยา
วัดท่าซุง
วัดท่าซุง
ท่านพ่อพันท้าย
ท่านพ่อพันท้าย
นรสิงห์เป็นที่สุด
นรสิงห์เป็นที่สุด
ข้าแต่พระสงฆ์ทั้งหลายผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ทั้งหลายผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
พระพุทธปฏิมากร
พระพุทธปฏิมากร
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
พร้อมด้วยจตุปัจจัย
พร้อมด้วยปัจจุปัจจัย
และสิ่งของทั้งหลาย
และสิ่งของทั้งหลาย
ที่เป็นบริวารเหล่านี้
ที่เป็นบริวารเหล่านี้
เอาเลย ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ทั้งหลายโปรดรับ
ทั้งหลายโปรดรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญสา
สา ธุสาธุเดี๋ยวดู
ธุ สาธุ นั่งสิจะไปไหน นั่งลง อย่าไปไกลนะ รู้ไหมเดี๋ยวหายลุงหาไม่เจอนะ ไปช่วยป้าถวายดิ เอื้อมกิ่งถือดอกไม้กับซองลูก ใจเย็นใจเย็น
ใช่ไหมเดี๋ยวนะ
ดอกไม้ให้หลวงพ่อไงหลวงตาไง
อ่ะมาถวายกันเลยนะ ถวายแล้ว
ยกสูงๆดอกไม้อ่ะ
มาตามตรงนี้นะ
เออไปเดินเดินไปตามป้า
เดี๋ยวครับ สาธุสาธุ
โอ้โอ้
นะขอให้เป็น นะขอให้เป็นผู้ใหญ่นะ โยมก็เหยียบก็ได้ไปเหยียบเดินเดินนะ รวมตั้งใจ ตั้งใจสวดมนต์รับพรกันนะ
นั่งตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละไม่ต้องเข้าไปหาพระ
ยะถาวาริวาหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตัง ปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ
พุทธมหาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิสาวิระทาสิ
นมมือ
วิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะปฏิมาพุทธัสสะสวาโห
นมมือ
นะมะอะนะโม พุทธายะ เจ้าท่านปลอดภัยมีพระรักษานะขอให้รวยๆนะ มารับของหอยทอด เชิญเลยจ้ะ เข้ามาเลยจ้ะเข้ามานะ เทนะโยมนะ ให้ ทุกคน เด็กก็ได้นะโยมนะทุกคนนะจ๊ะ เราถึงได้ทำเองนะเท
ถือไว้ดีใครเอามา
พระ เทโยมก็ทานเที่ยงนะจะได้ไปด้วยกันได้
<laughs> ไปหยิบมาทำไมเนี่ย
เชิญเลย
เร็วๆมาตามมาตามมา
นะ หนูก็มีสิทธิ์ได้นะ
ระวังปลั๊กไฟนะ มานี่มานี่ มานี่ก่อน มาจับมือลุงเดี๋ยวหมากัดเอา อืม หมาห้องห้อง เฮ้ย น่ากลัว
โยมที่ยังไม่ได้หอยทอดกล้วยทอดก็มาเลยนะ ตอนนี้กล้วยทอดส่งมาได้เลยเนี่ยนะส่งมาเลยกล้วยทอด นะ เนี่ยมา นั่น คุณแก้วอะไรนะคุณสมชายจอมซ่า มาเลยขนมาเลยตอนนี้ เมื่อกี้บอกอย่าเพิ่งเอามาอย่าเพิ่งเอามาขนจัง ตอนนี้มาเลยขนมาเลย เรียกยังไม่อยากจะมาเลยเนี่ย นะ
พระพุทธปฏิมากร ดอกไม้ธูปเทียน ปัจจัย
เจรีตักแล้วช่องเลี้ยงหรือยังตอนนี้ปล่อยหมดเลยปล่อยได้เต็มที่แล้วตอนนี้ เพราะว่าเสร็จพิธีการทางพระแล้วนะเมื่อกี้ต้องเบรกไว้ก่อนเพราะว่า พิธีการทางพระมันจะยุ่งนะตีกันเอาตอนนี้เชิญเลยจ้ะมีอะไรปล่อยหมดแล้วตอนนี้นะเรื่องเลย
นั่งอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ ฮะ เขาเรียกว่าอะไร นั่งดีนะ โกโกวาหงายนะ
โร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ
สวัสดีค่ะ
สุขัง
หนูชื่อเด็กหญิงเกวลิน
พ
หนูขอเชิญชวน
ลังสัมปะจิตฉามิ สัมปะจิตฉามิอาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวา
สาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย มาทำบุญ พระประธาน
สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมาจะ มหาเทวา ภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม นิจพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ
เอาเหรียญไหม หืม
วิระทะโย วิระโคนายัง
เอาเร็วแลกเหรียญเร็วๆเออแล้วก็หยิบเอา อย่าให้มันหกนะไปหาป้าไป
สวัสดีค่ะ
ไหนอะป้า
ชื่อเด็กหญิงเกวลิน หนูขอ
เบาๆเบาๆ
ไหว้พระ
อ่ะอย่าไปใกล้นะรอมันมาแล้วก็หยอดใส่ ทันไหม ใส่ทันไหม ใส่ทันไหมเฮ้ยทัน เอาหยอดหยอด หยอดให้มันหมดเลย ใจเย็นๆอย่ายืนดีๆเดี๋ยวมันล้ม เอาหยอดดิหยอดดิ อุ้ยร่วง อย่าเดี๋ยวมัน เอา ขอบคุณค่ะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ เออหยิบมาให้ลุงก็ได้เดี๋ยวลุงหยอดเอง นะ หยิบมาให้ลุงทีละเหรียญ อุ้ยกระเด็น ระวังมือนะครับไม่เป็นไรครับ จะหยอดเองเหรอ ระวังนะระวังนะเออเก่งมากเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเกวลิน
คนอยู่ข้างหลังที่วนอยู่ในห้องเมื่อกี้เนี่ย
หนูขอเชิญชวน สาธุชนคน
มาถวายท่านไป